ถามแทนเพื่อนสนิทค่ะ เขียนมาว่าเพื่อนสนิทเนี่ยอายุ สามสิบสอง ปีค่ะ แล้วเขามีสามีอายุ สามสิบสาม ปี คบกันมา ห้า ปีเพิ่งจะแต่งงานเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ครับ
ตั้งแต่แต่งงานกันจนถึงปัจจุบันเนี่ยสามีไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ด้วยเลย สามีให้เหตุผลว่าไม่สบายง่วงเหนื่อย สามีเป็นคนอ่อนแอแล้วก็ไม่สบายบ่อยๆด้วย สองคนนี้ทำงานคนละจังหวัดนะคะ แต่ก็เจอกันอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง วัน ตอนนี้เพื่อนเริ่มเครียดแล้วค่ะ เพราะว่าอยากจะมีลูก และรู้สึกเป็นปมด้อยว่าเอ๊ะทำไมตนไม่เป็นที่ต้องการของสามี เขาก็เลยไปคิดว่าตัวเองอ่ะไม่สวยนะคะ ส่วนสามีก็ไม่ค่อยโรแมนติก ไม่หอมแก้มหรือจูบ ปัจจุบันเลยเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะหรือสามีจะเป็นเกย์ ล่าสุดนะคะ บอกไปเที่ยวหัวหินด้วยกันบรรยากาศโรแมนติกมาก ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น อยากถามคุณหมอว่าอะไรคือเหตุผลที่สามีเป็นแบบนี้ เพื่อนที่ฉันควรจะทำอย่างไรดีคะ
ก็ยังคิดว่าอย่าเพิ่งตกใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าสามีอาจจะมีปัญหาสุขภาพจิตอะไรบางอย่าง
อืม
อย่างเช่นว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เครียดง่าย ที่เราเจอบ่อยๆก็คือว่าบางคนเนี่ยคู่ชีวิตแต่งงานไปแล้วแล้วมีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยความรู้สึกทางเพศก็ไม่มีต่อให้บรรยากาศดียังไงก็ไม่มีความรู้สึกตรงนั้น
อืม อืม
อืม
แต่ว่าโจทย์ตรงนี้มันก็มีอะไรที่แปลกๆหลายๆอย่าง เช่นว่าตั้งแต่เริ่มแต่งงานแล้วไม่ไม่มีความ
ค่ะ
ไม่มีเพศสัมพันธ์กันเลย
ไม่มีเพศสัมพันธ์เลย
ไม่มีทีท่าจะเข้ามาหากันเลยอะค่ะ
ใช่ คือคือถ้าป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆเนี่ยอย่าว่าแต่แต่งงานเลยครับแค่จะจีบกันก็คงจะแบบว่าไม่ค่อยมีความรู้สึกอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมัน
ใช่
อืม
ก็แปลก
อืม
ซึ่งซึ่งก็อาจจะคิดได้เหมือนกันซึ่งภรรยาก็ต้องระแวงเป็นธรรมดาว่าเอ๊ะสามีเป็นเกย์หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่า ถ้าได้รายละเอียดมากกว่านี้เช่นเหตุผลของการแต่งงานเนี่ยคืออะไร
อืม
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 บางคนอาจจะอยากแต่งงานเพราะว่าต้องการมีเพื่อนแต่ไม่ต้องการมีเพศสัมพันธ์ซึ่งอันเนี้ยฝ่ายผู้หญิงก็จะค่อนข้าง
อือฮึ
น่าสงสารแล้วล่ะ
ผิดน่าผิดหวังใช่
อืม
นะครับก็คือบางคนก็เป็นเกย์แล้วก็แต่งงานเพราะว่าที่บ้านขอร้องให้แต่งงานถ้าไม่แต่งงานที่บ้านจะไม่ยกสมบัติให้อันนี้ก็เป็นกรณีที่เจอบ่อยอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็กลายเป็นเหยื่อซะมากกว่าเพราะฉะนั้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะลองหาข้อมูลอย่างอื่นดูด้วย
คาดหวังผิดคาด อืม
ค่ะ
แล้วก็คงต้องพูดกันแหละนะครับเพราะว่าสามีภรรยาแต่งงานกันเนี่ยใช้ชีวิตด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาคุยกันแล้วล่ะเพราะถ้าปล่อยอย่างนี้ไปเนี่ยเป็นใครใครก็เครียดนะครับแล้วก็ถ้าอยู่กันด้วยความอดทนไปเรื่อยๆเนี่ยในที่สุดความอดทนมันก็จะมีขอบเขตจำกัด แล้วก็พังไปซะเปล่าๆรู้อย่างนี้ก็มานั่งนึกเสียใจทีหลังว่าไม่น่าแต่งงานใช่ไหมฮะรู้จะแต่งไปทำไมเหมือนกันนะฮะ
ครับ